ทำงานบัญชีมาเนี่ยการทำงานประจำเราต้องนั่งอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเราไม่ได้เดินเลยนั่งทำงานทั้งวันเลยระหว่างที่ผ่านมาแล้วทำให้นุ่มอ่ะเวลางานยุ่งนุ่มก็ไม่ทานอาหารเป็นเวลาไงคะแล้วนุ่มทำงานประจำมาถึงหกปีอ่ะทุกท่านคือของนุ่มจะมีอาการเป็นแผลในกระเพาะเพราะว่านุ่มเนี่ยทานรสจัด กินเผ็ดจัดเค็มจัดเป็นแผลในกระเพาะอยู่แล้วก่อนด้วยแล้วต่อมานุ่มก็เป็นกรดไหลย้อนค่ะกรดไหลย้อนเนื่องจากนุ่มทานอาหารไม่เป็นเวลาเวลาเป็นทรมานมากถ้านุ่มทานอาหารถึงเวลาแล้วไม่ได้ทานนะนุ่มจะปวดท้องจุกขึ้นมาที่ลิ้นปี่เลยแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบนุ่มก็มองหาคือเวลาที่นุ่มไปหาหมออะค่ะนุ่มกลัวเป็นเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้นะเกิดนุ่มนุ่มกลัวเป็นพวกมะเร็งเป็นเป็นเกี่ยวกับลำไส้แล้วแผลเวลาที่นุ่มทานเผ็ดเข้าไปทุกท่านเหงื่อจะออกเต็มตัวเลยปวดในท้องมากทรมานมากนุ่มหายาทุกชนิดไปหาหมอเป็นก็คือดีขึ้นแล้วก็พอพอยาหมดฤทธิ์ก็เป็นเหมือนเดิม ก็ยาลดกรดยาทุกอย่างที่เกี่ยวกับกระเพาะนุ่มซื้อทานหมดเลยทุกท่านเป็นเงินแบบเยอะมากอ่ะนุ่มมองเอ่อไปหาหมอก็ไม่หายทีนี้ก็เลยเคยเจอกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็คือ ยี่ห้อหนึ่งก่อนหน้านี้คือก็คิดว่าโอเคในเมื่อยาเคมีแล้วมันไม่ได้ผลนุ่มก็อยากจะลองทานอาหารเสริมมาชนิดนึงก็ยังไม่หายนะทุกท่านทุกวันนี้นุ่มก็ยังอยู่กับโรคกรดไหลย้อนมาจนเนี้ยค่ะมาเจอผลิตภัณฑ์ของของคุณหมอมานพ คือคือนุ่มมองอย่างนี้ค่ะของคุณหมอมานพนุ่มได้ไปฟังคุณหมอพูดเองเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับตัว SLM ด้วยแต่ว่านุ่มทานทั้งหมดเลยนะคะมีน้ำมันรำข้าววีมีลแล้วก็ SLM ทานครบเลยทีนี้เมื่อวานคือนุ่มไม่ได้เอา SLM ไปปกตินุ่มต้องพกพวก SLM ติดตัวตลอดเพราะว่าเรานุ่มทานอาหารไม่ว่าจะไปเอ่อไปปาร์ตี้ไปกินอะไรกันเยอะๆไปออกบูธอะไรเงี้ยเวลานุ่มไปออกโรงเจนุ่มทานอาหารหลายๆชนิดเข้าไปอ่ะมีปัญหาตลอดเลย ทีนี้นุ่มก็ต้องพก SLM ไว้เพื่อเหมือนเป็นยาลดกรดเลย แล้วเมื่อวานไม่ได้เอาไปแล้วเมื่อวานเชื่อไหมนุ่มทำงานอ่ะนุ่มทานก๋วยเตี๋ยวแค่มื้อเช้ามื้อเดียวเองแล้วลืมไปเลยยาวไปถึงทุ่มสองทุ่มเลยทุกท่านปกติอ่ะถ้านุ่มไม่ได้ทานอาหารแบบนี้นะปวดท้อง แล้วนุ่มแล้วเมื่อวานนุ่มไม่ได้เอาเอฟไปนุ่มทานน้ำมันรำข้าวปกติหายปวดเลยทุกท่านนะแล้วก็กาแฟ เอส เอฟ อะค่ะคือวันนั้นนุ่มปวดท้องแบบนี้แหละปกตินุ่มก็ต้องได้ SLM ได้พวกนี้แล้ววันนั้นนุ่มก็เลยอยากลองกาแฟ ปกตินุ่มจะทานกาแฟไม่ได้นะคะแต่นุ่มเป็นคนติดกาแฟมาก ก็คือกาแฟถ้าทานไปแล้วท้องจะอืด จะปวดท้อง นุ่มก็เลยว่าโอเคถ้าเราต้องขายผลิตภัณฑ์แบบนี้เราก็ต้องนุ่มเป็นคนขายออนไลน์ด้วยนะคะกาแฟเนี่ยนุ่มขายห้าร้อยเก้าสิบตามกล่อง นะคะเพราะนุ่มมองว่าทุกท่านเชื่อไหมท่านมองว่าห้าร้อยเก้าสิบมันแพงแต่สำหรับนุ่มกาแฟราคานี้กับยา ที่เราต้องซื้อลดกรดแล้วก็กาแฟที่เราต้องทานอยู่แล้วกับยาที่ดูแลเกี่ยวกับกระเพาะเนี่ยแล้วแค่กระปุกเดียวมารวมกันว่าเราได้ทานกาแฟแล้วก็ ยากรดไหลย้อนนั้นด้วยนุ่มว่าห้าร้อยเก้าสิบสำหรับนุ่มไม่แพง แล้วที่อื่นนุ่มไปดูมาแล้วเปรียบเทียบคือสิบซอง ในราคาประมาณนี้แต่ที่นี่สิบสองซองนะทุกท่านเชื่อมั่นได้เลยนะคะวันนี้เมื่อวานนุ่มปวดท้องแล้วนุ่มก็เลยกินน้ำมันรำข้าวท่านเชื่อไหมน้ำมันรำข้าวทำให้นุ่มแก้ปวดได้อะ ทำให้ท้องโล่งด้วยนะคะปกติไม่ได้แก้ปวดอย่างเดียวนุ่มรู้สึกโล่งท้องเพราะว่าถ้านุ่มจุกท้องคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะจะอึดอัดเหงื่อจะออกจะปวดท้องในท้องอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะค่ะวันนี้ก็อยากให้อยากแชร์ให้ท่านคือวันนี้ค่ะเราเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนี่ยอยากให้ได้เอามาดูแลกับสุขภาพตัวเองก่อนแล้วเราจะมั่นใจในการที่จะบอกต่อคนอื่นๆถ้าสิ่งที่ดีอ่ะถ้าเราเก็บไว้คนเดียวนะคะมันก็เนาะ คนเดียวไม่เท่ากับเราบอกต่อคนเกี่ยวกับสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ